ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Honest Review ช่องที่นำเสนอรีวิวตรงไปตรงมาเกี่ยวกับยานยนต์ เครื่องจักรกลหนักรถยนต์รุ่นใหม่และเครื่องจักรระดับโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน เรามุ่งเน้นให้ข้อมูลครบถ้วนเข้าใจง่าย และอิงจากข้อมูลจริงแบบไม่มีอวย หากคุณคือคนที่ชื่นชอบเครื่องยนต์แรงๆ หรือเครื่องจักรยักษ์ที่ทรงพลัง ช่องของเราคือที่ที่คุณต้องกดติดตามไว้เลย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ถูกนำกลับมาอัปเกรดใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีที่เพิ่มความสามารถในการทำงานในฟาร์มขนาดใหญ่ให้ดีกว่าเดิม Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คันนี้ไม่ใช่แค่แทรกเตอร์ทั่วไป แต่คือสัญลักษณ์ของความทรงพลัง ความอึดและความสามารถในการทำงานในสภาพแวดล้อมหนักหน่วงอย่างแท้จริง Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นดั้งเดิมถูกสร้างขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยบริษัท Big Bud จากมลรัฐมอนทานาสหรัฐอเมริกา และถูกยกให้เป็นแทรกเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยขนาดมหึมาและพละกำลังมหาศาล แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้มีการนำกลับมาสร้างใหม่โดยบริษัท Big Equipment Company พร้อมเทคโนโลยีล่าสุดที่เสริมให้มันกลายเป็นเครื่องจักรการเกษตรที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ขนาดตัวรถของ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นจุดเด่นที่ใครเห็นก็ต้องตกตะลึง โดยมีน้ำหนักประมาณ หกสิบแปด ตันความยาวกว่า แปดจุดหก เมตร สูงกว่า สี่ เมตร และกว้างประมาณ หก เมตร ทำให้การเคลื่อนที่ในไร่หรือฟาร์มขนาดใหญ่กลายเป็นเรื่องง่าย จุดเด่นที่สุดคือสามารถลากอุปกรณ์เพาะปลูกขนาดใหญ่ได้ในครั้งเดียว ครอบคลุมพื้นที่ได้มากกว่าแทรกเตอร์ทั่วไปถึงหลายเท่า ช่วยประหยัดเวลาแรงงานและเชื้อเพลิง หัวใจหลักของ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด คือเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ที่มีความจุมากกว่า ยี่สิบสี่ ลิตร และในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดให้เป็นเครื่องยนต์ Tier สี่ Final ที่มีทั้งพลังสูงสุดและปล่อยมลพิษต่ำ ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของโลกเกษตรกรรม เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลที่ช่วยให้สามารถลากจูงเครื่องจักรเสริมได้หลายตันอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนหรือแรงตก ระบบส่งกำลังของ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่ถูกปรับปรุงให้เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติขั้นสูง พร้อมระบบควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ที่สามารถปรับแรงบิดและรอบเครื่องให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการไถพรวนการเพาะปลูกหรือการลากเครื่องจักรขนาดใหญ่บนพื้นดินที่ไม่เรียบ ระบบช่วงล่างที่แข็งแรงมากขึ้นยังช่วยเพิ่มความเสถียรในการขับเคลื่อนบนพื้นดินที่เปียกหรือขรุขระ ด้านภายในห้องโดยสารก็ถือว่าล้ำสมัยอย่างมากเมื่อเทียบกับแทรกเตอร์รุ่นอื่นๆ โดยมีระบบควบคุมแบบจอสัมผัสกล้องมองรอบคันระบบนำทาง จี พี เอส แบบความละเอียดสูงและฟังก์ชันอัตโนมัติที่สามารถตั้งค่าการขับเคลื่อนเป็นเส้นทางแบบอัตโนมัติ เพื่อลดภาระของผู้ขับขี่และเพิ่มความแม่นยำในการทำงานอย่างสูงสุด ที่นั่งก็ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีระบบการสะเทือนในตัวช่วยลดความเหนื่อยล้าในการใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในเรื่องขององค์การบำรุงรักษา Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้สามารถเปลี่ยนอะไหล่และเข้าถึงชิ้นส่วนภายในได้ง่ายมากขึ้น พร้อมระบบแจ้งเตือนการบำรุงรักษาอัตโนมัติผ่านหน้าจอควบคุม ทำให้ผู้ใช้งานสามารถวางแผนการดูแลได้อย่างเป็นระบบ ลดความเสี่ยงจากการเสียหายที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการใช้งานหนัก อีกหนึ่งจุดเด่นคือการที่ Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ถูกสร้างขึ้นในสหรัฐอเมริกาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางผู้ผลิตเน้นใช้วัสดุแข็งแรง ทนทานไม่พึ่งพาชิ้นส่วนที่ยากต่อการซ่อมแซมหรือสั่งซื้อจากต่างประเทศ ทำให้เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ห่างไกลที่ต้องการความอึดของเครื่องจักรอย่างแท้จริง Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน เช่นการเพิ่มระบบไฮดรอลิกพิเศษการเสริมถังน้ำมันขนาดใหญ่สำหรับใช้งานหลายวันต่อเนื่องโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย และการเพิ่มเทคโนโลยีเชื่อมต่อกับระบบการจัดการฟาร์มแบบอัจฉริยะ ซึ่งทำให้เกษตรกรสามารถติดตามข้อมูลการทำงานของเครื่องจากโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ได้แบบเรียลไทม์ แม้ว่า Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด จะดูเป็นเครื่องจักรที่ใหญ่โตและซับซ้อน แต่การควบคุมกลับทำได้ง่ายยกว่าที่คิด เพราะระบบใหม่ทั้งหมดถูกออกแบบมาให้เป็นมิตรกับผู้ใช้งานมือใหม่หรือผู้ที่เคยใช้แทรกเตอร์ขนาดเล็กมาก่อน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยสอนผ่านหน้าจอ ซึ่งอธิบายการใช้งานต่างๆเป็นขั้นตอนอย่างละเอียดเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานและลดโอกาสเกิดความผิดพลาด เมื่อพิจารณาจากขนาดพลังงาน ระบบควบคุมและความสามารถรอบด้านแล้ว Big Bud เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือสุดยอดแทรกเตอร์ในสายงานเกษตรกรรมขนาดใหญ่ที่เหมาะสมกับโลกยุคใหม่อย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์ที่เน้นความเรียบง่ายแต่แข็งแรง ความสามารถในการทำงานหนักได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่สะดุด และการปรับปรุงเทคโนโลยีเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเกษตรยุคดิจิทัล นี่คือเครื่องจักรที่ไม่ได้แค่ใหญ่ แต่ยิ่งใหญ่ทั้งประสิทธิภาพและคุณภาพจริงๆ หากคุณชื่นชอบวิดีโอรีวิวแบบละเอียดแบบนี้ และอยากติดตามรีวิวเครื่องจักร รถยนต์หรืออุปกรณ์ระดับโปรที่คุณอาจไม่เคยเห็นมาก่อน อย่าลืมกดไลค์แชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Honest Review เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆที่เราจะนำเสนอทุกสัปดาห์